แตกฮือค่ายยักษ์ใหญ่โพสต์รูปลิซ่าBlackpinkลุ้นหนักสัญญา YG ซุปตาสาวคนเก่งลิซ่าBlackpinkลิซ่าลลิสามโนบาล ช่วงนี้กระแสมาแรงมากๆ ขยับตัวเมื่อไรก็ถูกจับตามอง เพราะชื่อเสียงของเธอโด่งดังไกลถึงระดับโลกแล้ว แน่นอนว่าแฟนๆ ต่างจับตารอในเรื่องของสัญญากับต้นสังกัด YG Entertainment จะอยู่หรือไป ซึ่งล่าสุดเป็นประเด็นร้อนๆ เมื่อทาง Universal Music Group ได้ทำการโพสต์รูปลิซ่าBlackpink ลงใน IG หลายคนมีการคาดเดาเรื่องของสัญญาไปต่างๆ นานา พร้อมจับตาดูหุ้นของ YG กันว่าจะไปในทิศทางใด แต่ในขณะเดียวกัน Blink หลายคนก็ได้ให้ข้อมูลว่า Blackpink เซ็นสัญญากับค่ายเพลง Interscope Records ที่อยู่ภายใต้ UMG ตั้งแต่ปี 2018 ทำงานทางฝั่งอเมริกา อาจจะเป็นเพียงการโพสต์เพื่อโปรโมทปกติ